หยิบกางเกงตัวใหญ่มาแปลงโฉมให้พอดีตัวง่ายๆด้วยตัวเอง กางเกงตัวโปรดแต่หลวมไปหน่อยไม่ต้องทิ้งมาลองแก้ทรงกางเกงให้เล็กลงด้วยขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ ขั้นตอนการแก้กางเกงให้พอดีตัว เย็บตะเข็บแรกเริ่มต้นด้วยการเย็บตะเข็บเพื่อจัดตำแหน่งก่อน หาจุดศูนย์กลางของตะเข็บ เพื่อให้แก้ทรงได้สมมาตรทั้งสองข้าง วัดขนาดที่ต้องการลด วัดจากความกว้างที่ต้องการเช่นต้องการลดเจ็ดเซนติเมตร ทำเครื่องหมายทั้งสองด้านเพื่อใช้เป็นแนวเย็บใหม่ เชื่อมเครื่องหมายให้เป็นเส้น ใช้เส้นนี้เป็นแนวเย็บใหม่ เริ่มเย็บจากด้านในออกนอกใช้เข็มเย็บให้แนบสนิทจากตะเข็บเดิม เย็บตามแนวที่วาดไว้หากเป็นกางเกงสองชั้นให้เย็บเฉพาะชั้นบนก่อน เก็บปลายด้ายและผูกปมด้านในเพื่อความเรียบร้อย ตัดได้ส่วนเกินออกกางเกงจะดูเนียนเหมือนไม่เคยแก้มาก่อน เช็คความสมมาตรทั้งสองข้างแก้ทรงให้เท่ากันซ้าย ขวา ลองใส่และตรวจสอบอีกครั้งถ้าพอดีแล้วเย็บเก็บตะเข็บสุดท้าย เคล็ดลับ วิธีนี้ใช้ได้ทั้งกางเกงทรงตรงกางเกงบานหรือขากระบอกใหญ่ เทคนิคเย็บซ่อนด้านในทำให้ดูเรียบร้อยเหมือนซื้อใหม่ ใช้เข็มยาวหรือจักรเย็บผ้าเพื่อความสะดวก ลองทำตามดูนะคะไม่ยากอย่างที่คิดแล้วจะได้กางเกงทรงแป๊ะใส่สวยแบบไม่ต้องซื้อใหม่เลย